สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอผมอีกครับผมกับเหรียญ10 บาทนะครับผมปีพ.ศ. 2548 นะครับผม เหรียญนี้นะครับผม <laughs> เจอแค่2เหรียญนะครับผมเหรียญนี้ นี่ครับสภาพอาจจะเก่าหน่อยครับผมเหรียญนี้ ผมหาได้แค่นี้จริงๆนะครับเหรียญนี้ ไปดูยอดการผลิตนะครับผมถือว่าผลิตไว้สูงนะครับแต่ว่าผมหาเจอแค่2เหรียญนะครับปีนี้นะครับสภาพ ก็เลยเอาเหรียญที่เก่าๆมาให้ดูนะครับผมเพราะว่าผมได้เจอแค่2เหรียญจริงๆครับ1เดือนผมสามารถหา เหรียญ10 บาทปี พ.ศ. 2548 นะครับได้แค่2เหรียญนะครับในความคิดของผมนะครับ2เหรียญนี้ถือว่า เหรียญปีนี้หายากนะครับผมค่อนข้างจะหายากนะครับสำหรับผมนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆนี้อาจจะ ต้องดูนะครับว่าเหรียญเหล่านี้ไปตกที่จังหวัดไหนมากครับผม อาจจะมาที่นี่น้อยนะครับผมแต่ว่าค่อนข้าง ดูจากยอดการผลิตค่อนข้างจะสูงนะครับผม แต่ราคาหน้าเหรียญของเหรียญ10 บาทปี พ.ศ. 2548 นะครับก็ เท่าเดิมนะครับผม10 บาทนะครับไม่ได้สูงไปกว่าหน้าเหรียญนะครับ สรุปก็คือถือว่าผมคิดว่าเหรียญนี้ค่อนข้างจะหายากเช่นกันนะครับผม โอเคครับผมครับขอบคุณครับ